920 บาท
920บาท
รองเท้าวิ่งนี่ 7-8 พันเลยนะ
ถูกกว่า 10 เท่า
ถูกกว่า 10 เท่า
แล้วอายุการใช้งานเยอะกว่ามากๆ ตัวนี้ใช้ได้มากกว่า 1,200 กิโล
1,200 กิโล
ข้อดีคือว่าไม่มีอะไรมาห่อหุ้มทำให้มีความสบายที่โดดเด่นเหนือกว่ารองเท้าผ้าใบแน่นอน ที่สำคัญคือน้ำหนักมันเบามาก เบาเพียงแค่ 100 กรัม
ปกติรองเท้าผ้าใบมันกี่กรัม
ข้างละ 300 กรัม นักวิ่งหลายคนทำเวลาได้ดีขึ้นจากการใส่รองเท้าแตะก็มี
จากงาน YSM Award ของเรานะครับ ผู้ได้รับรางวัลนะฮะ2รางวัลคือเกี่ยวกับเรื่อง Health แล้วก็ Innovation ครับ คือรองเท้าแตะที่เราสามารถใส่วิ่งมาราธอนได้ ใส่เดินทุกวันได้ ตอนแรกสงสัยมาก รองเท้าแตะแข่งวิ่งมาราธอนจนจบเป็นไปได้ยังไง พามาคุยกับคุณวาทีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ครับวีอิ้งคือ
สวัสดีครับ รองเท้าแตะวิ่งมาราธอนครับ
รองเท้าแตะวิ่งมาราธอน
เป็นเทคโนโลยีจากรองเท้าใส่วิ่ง ซึ่งเราพัฒนามาให้มันอยู่ในรูปแบบรองเท้าแตะ ข้อดีคือว่าไม่มีอะไรมาห่อหุ้มทำให้มีความสบายที่โดดเด่นเหนือกว่ารองเท้าผ้าใบ ที่สำคัญคือน้ำหนักมันเบามาก เบาเพียงแค่ 100 กรัม
ปกติรองเท้าผ้าใบมันกี่กรัม
ข้างละ 300 กรัม คู่หนึ่งก็ประมาณ 600 กรัมได้ นักวิ่งหลายคนทำเวลาได้ดีขึ้น สถิติใหม่จากการใส่รองเท้าแตะก็มี วิ่งไป 230 กิโลเมตรเป็นทาง trail ต่อเนื่องด้วยรองเท้าแตะคู่เดียว พัฒนาจากเทคโนโลยีพวกโฟมของรองเท้าผ้าใบราคาแพงๆคือมันนุ่มกว่ารองเท้าผ้าใบแต่ไม่ได้นุ่มจนยวบ
ครับ
มันมีความเด้งที่สูงมาก ตัวรองเท้าเนี่ยมันเด้งแบบว่า
เฮ้ย
อย่างแรกก็คือเรื่องของการที่ต้องซักรองเท้าบ่อยๆ ตัวนี้เนี่ยมันไม่ต้องซักทำความสะอาดง่าย ตัวรองเท้าเองเนี่ยมันไม่บีบหน้าเท้า คนไทยนะครับอย่างผมเองเป็นคนเท้าอุ้ม ซึ่งมีปัญหาในการไปหารองเท้าผ้าใบใส่หายากมาก รองเท้าฝรั่งเขาออกแบบมาค่อนข้างแคบ ตัวนี้มันก็ช่วยในเรื่องที่ว่าโปร่งโล่งสบาย
ฐานะที่เป็นเจ้าของรางวัลนะฮะ YSM Award ปี 2021 ที่ผ่านมานะฮะในสาขา
ครับ
Innovation แล้วก็ Health แต่ละรุ่นของพี่กี่บาทครับ
920 บาท
920 บาท
920 บาท
รองเท้าวิ่งนี่ 7-8 พันเลยนะ
ถูกกว่า 10 เท่า
ถูกกว่า 10 เท่า
แล้วอายุการใช้งานจะบอกว่าเยอะกว่ามากๆ ตัวนี้ใช้ได้มากกว่า 1,200 กิโล
1,200 กิโล อันนี้ชื่อรุ่น
100K Elite เป็นรองเท้ารุ่นแรกที่เราผลิตขึ้นมา โดยที่เราตั้งใจว่าจะให้รองเท้าตัวนี้ใส่วิ่ง 100 กิโลได้ รองเท้าที่มันนุ่มทั่วๆไปอาจจะไม่ใช่คำตอบ มันต้องมีความนุ่มพอดี ที่สำคัญมันต้องมีความเด้งเด้งเพื่อที่มันจะได้คืนแรงให้เราไม่เปลืองแรงเวลาเราวิ่ง ตัวนี้คือ original ของเราเลย และเป็นตัวที่ขายดีที่สุด
ครับ
ตัวนี้รุ่นล่าสุดของเรา
อันนี้
รุ่นนี้ชื่อรุ่นครีออนนะครับ มาจากคีรีภูเขาใส่ในการ
คีรีเหรอ
trekking วิ่ง trail เดินป่าพวกนี้ได้เลย
อ๋อ
ตอนนี้ 1,280 บาท ออกแบบมาแบบตีนตุ๊กแกแบบพิเศษที่ดึงแล้วไม่มีหลุด
ครับ
ตัวนี้เราใส่สาร anti-static ปกติมันจะมีไฟฟ้าสถิตในร่างกายใช่ไหมครับตัวนี้มันจะคลายประจุให้เราได้
อ๋อ
ตอนนี้ขายไปแล้วเกือบ 2,000 คู่ เปิดตัวมาไม่ถึงเดือน รุ่นนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบรองเท้าคีบ สามารถใช้รุ่นนี้ได้เรียกว่ารุ่นธรณี ลืมบอกไปว่ารองเท้าของเราทุกรุ่นเนี่ยจะมีรูร้อยสายรัดข้อเท้า คนอาจจะกลัวว่ารองเท้าแตะใส่แล้วมันจะหลุดไหม เรามีตัวนี้ให้
ใครที่เหมาะสำหรับวีอิ้งอีก
จริงๆแล้วทุกคนอย่างคุณตาผมอายุ 89 ปี ก็ใส่รุ่นธรณีในการเดินใช้ชีวิตประจำวัน ไม่มีลื่นมีสารกันลื่นอยู่ในตัวนี้ด้วยนะสามารถรับแรงกระแทกสำหรับผู้สูงอายุได้สาวออฟฟิศนะครับที่ใส่ส้นสูงมาทั้งวัน
ครับ
จะบอกเลยว่าหลังจากที่เราถอดแล้วมาใส่วีอิ้งเนี่ยคือสวรรค์เลย
เมื่อยแล้วมาใส่ก็ได้
ตัวปรนนิบัติเท้าเราอีกอย่างหนึ่งได้เลย
ครับ เป็นแบรนด์คนไทยนวัตกรรมคนไทยหรือเปล่า
ทุกอย่างผลิตในประเทศไทยเลยครับ เราให้นักวิจัยชาวไทยนี่แหละผลิตหลายสิบสูตรมากเพื่อที่จะได้สูตรโฟมวัสดุแบบนี้ออกมา
ครับ
30,000 กว่าคู่แล้วนะครับที่ขายออกไป
ฮะ
ผมแนะนำให้มาลองวีอิ้งทั้งครอบครัวครับ
ขออนุญาตลองได้ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
แต่ผมไม่ใช่ตัวจริงเรื่องวิ่งผมพาโปรดิวเซอร์เป็นตัวจริงเรื่องการวิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับเชิญครับคุณผ่านการวิ่งการแข่งมาขนาดไหนกี่เวทีครับ
โอ้โห ผมไม่อยากจะคุยเลยอะคือผมมาวิ่งมาประมาณ 5 ปี ปัญหาของนักวิ่งอะก็คือมันจะแบบสีข้างๆเขาวิ่งไปนานๆอะวิ่งเริ่ม
ผมวิ่งก็ไม่เห็นสะกิดเลยนะ
เฮียวิ่ง 3 โล <laughs> ก็บางทีวิ่งแบบหลัก 40 up
40 up
50 up
มากสุดที่คุณยุทธเคยวิ่งกี่โลครับ
ผมวิ่ง100 ไมล์ครับ
100 ไมล์
100 ไมล์ 160
166 โล
160 โล
ก็เหมือนคนวิ่งปกตินี่แหละ ซื้อรองเท้าไปเรื่อย จนวันนึงมันแบบไปเห็นตามงานวิ่งอย่างเงี้ยเขาใส่รองเท้าแตะวิ่ง อยากลองซื้อมาวิ่งมาราธอนเลย ก็เลยติดรองเท้าแตะวิ่งมาตลอด
อ๋อวีอิ้งมีถุงเท้าด้วย
มีถุงเท้าด้วย นี่สำหรับใส่วิ่งเนี่ยนะครับ
อ๋อ
คนวิ่งเขาจะใช้แบบนี้กัน
คือนิ้วโผล่ทุกนิ้ว
ใช่ เพื่อป้องกันนิ้วมันเบียดกันแล้วมันเสียดสีเวลาวิ่งเยอะๆ แต่อันนี้เป็นแบบพิเศษครับ ก็คือเราทำมาสำหรับคนที่ใส่รองเท้าแตะแบบคีบ
ครับ
อันนี้เรียกว่าถุงเท้านินจา ใส่ทั่วไปก็ได้ครับ เป็นผ้าที่ดีมากไม่อมเหงื่อกำลังจะมีตัวใหม่ออกมานะครับ ตอนนี้เป็นต้นแบบอยู่ก็คือเป็นรองเท้าแตะที่มีคาร์บอนไฟเบอร์ เป็นนวัตกรรมครั้งแรกของโลกเลยที่มีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์อยู่ในรองเท้าแตะช่วยในการดีดตัว
เป็นรองเท้าแตะวิ่งสายซิ่ง
มี2แบบที่กำลังจะออกมาในอนาคตอีกไม่นาน
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
แต่สีน่าจะโกโก้วาไปหน่อยนะ
ใส่แล้วดูเป็นนักวิ่งตัวจริงป่ะ
วิ่งสัก10 โลไหมครับวันนี้ เบาๆ10 โล
อย่างนี้ถนัด
เป็นไงบ้างพี่ยศ
คู่นี้เด้งเลยอ่ะ คือมันเด้งอ่ะ ผมว่าโฟมมันอ่ะ มันคืนตัวเร็วอ่ะ แล้วมันก็ทำให้แบบสบายเท้า
ต่างจากรองเท้าแตะอื่นไหม
อันนี้ต่างเลยเห็นเลยรองเท้าแตะอื่นอ่ะมันจะไม่ค่อย support ตรงอุ้งเท้าอะครับ
มันมีเทคโนโลยีเราตั้งชื่อเฉพาะว่า adaptive cushioning คือมีการปรับตัวเองตามการวางเท้าการลงน้ำหนักได้ด้วย
ครับเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนักวิ่งตัวจริงและผู้สัมผัสวิ่งครั้งแรกและอยากให้เชิญชวนคนมาวิ่งออกกำลังกายมาดูแลสุขภาพเท้าครับ
ผมว่าวิ่งอ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกจะใส่รองเท้าผ้าใบหรือเท้าแตะมันก็สามารถวิ่งได้ แต่ผมว่าเราอ่ะจะมาช่วยส่งเสริมนวัตกรรมของคนไทยอ่ะให้ไปสู้กับนวัตกรรมแบบต่างชาติแบบเนี้ยก็ไม่แพ้ของเขาอ่ะ
มาช่วยส่งเสริมคนไทย
ครับ
มาภูมิใจกับแบรนด์ไทยและนี่คือจะทำให้นักวิ่งไทยไประดับโลก
ใช่ฮะ
นี่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับแบรนด์วีอิ้งนะครับรองเท้าที่พัฒนาเพื่อการวิ่งโดยเฉพาะแต่ไม่ใช่แค่นักวิ่งนะครับคนทั่วไปคนที่คุณรักก็สามารถที่จะใส่รองเท้าวิ่งเพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตที่ active มากขึ้นได้ครับ
ถ้าขนาดมาราธอนยังจบเดินไปปากซอยจะไม่จบได้ยังไง
ปากซอยเป็นเรื่องง่าย